อ่ะสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวมา
แบบเนี้ย
นะมาลุ้นนะครับ มาลุ้นเนื้อทองทิพย์กันนะครับ รุ่นหลักเมืองนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นซีลเดิมจากวัดนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ ดูเหรียญกันชมเหรียญกันนะครับนะ รุ่นนี้รุ่นร้อยยี่สิบเอ็ดปีนะครับ สมโภชหลักเมืองสมุทรสงคราม สร้างโดยหลวงพ่ออิฐนะครับเนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์นี้สร้างทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขไปพร้อมกันนะครับมากับซีลเดิมวัดนะนะครับ แกะพร้อมๆกันเลยนะ มาครับกล่องเดิมของวัดนะครับ ก็จะเป็นกล่องลักษณะนะครับ ตัดมุมนะฮะนะ ตัดมุมเป็นกล่องสีฟ้านะครับ ด้านหลัง นะครับ ประทับตาวัดจุฬามณีด้วยนะ นะ แกะออกมานะครับ ข้างในนะครับ ก็เป็นซีลนะครับ ซีลเดิมจากวัดนะฮะดูครับจะเป็นแบบนี้นะ ก็จะมีกำมะหยี่สีม่วงนะครับนะ กำมะหยี่สีม่วง ครับเหรียญทองทิพย์นะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะมีโค้ดนะโค้ดเหล็งอยู่ทางด้าน ขวามือตรงชายล่างนะครับ ขององค์พระตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะเล็กๆตรงนี้ เรามาดูโค้ดนะด้านหลัง ด้านหลังโค้ดอยู่ด้านบนนะฮะ รุ่นนี้สร้างหนึ่งหมื่น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ เหรียญนี้นะครับ เราได้โค้ดสามเลขสามหลักนะฮะสามหลักเดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าได้โค้ดอะไรนะ เก้าสองหนึ่งโอ้โหนึกว่าหนึ่งสองหนึ่งนะฮะได้โค้ดเก้าสองหนึ่งนะครับ รุ่นนี้นะครับอ่าโอเคครับนะ นะเนื้อทองทิพย์นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามเข้มขลังตามแบบฉบับนะฮะ ของวัดจุฬามณีครับ ครับโอเคครับ